ใช้งานง่ายๆครับ สวัสดีครับอีสาน บ้านหนองฮีครับมื้อนี้สิมาแกะกล่องรีวิว กับวิธีการใส่งานครับ ชุดไต้แมงจีซอนนะครับหลายๆคนว่า อาจจะสงสัยหรือใส่งานบ่ได้เป็น มื้อนี้เราสิมาเบิ่งกันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ไปส่งไปชุดนึงครับ นี่เข้ามาใหม่ๆเลยเนาะ ก่อนอื่นก็ โอ้ต้องเกียร์ก่อนเด้อครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหาน้ำแกะก่อน แพ็คมาอย่างดีครับ แม่ ครับในกล่องอันนี้ก็คือลำโพงห้อนนะครับนี่มีการห่อมานะครับห่อ เบื้องด้านหลัง ส่วนปุ่มกดครับปุ่มกด ก็จะมี เดี๋ยวถ้าเบิ้งนะครับเบิ้งแต่อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่าใช้งานอย่างไรครับในกล่องครับ ก็มีสายคีบ คีบแบตเนาะ คีบแบต นี่ครับ ขั้วบวกขั้วลบแล้วก็มีปุ่ม สวิตช์กลางสายครับไปเปิดปิดได้ครับ อืม บวกลบครับ แล้วก็จะมี คู่มือครับคู่มือใส่งานอยู่มือนี้ครับเป็นภาษาไทยเด้อ ภาษาไทยใส่บ่ยากครับเนี่ย ด้านหลังนี่ครับลืมบอกไปตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กครับ สามารถไปแปะกับซาเล้งหรือแปะกับ อีหยังใดครับเนี่ย แม่เหล็กความเอ่อนีโอนีโอไดไดเมียมแม่เหล็ก แรงอันนี้แรงสูงครับติดแน่นติดทนครับ อืมโน่นั่นนะครับ ที่นี่มาเบิ่งส่วนของชาร์จครับนี่ บ่ต้องไป ต้องเสียเวลาไปร้านชาร์จครับ ไต่กีซ่อนมาแล้วก็เสียบไฟบ้านนี่เลยครับ มาแกะเบิ่งเนาะครับ นะครับก็มีสอง มีสองขัวครับ สีแดงกับบวกสีดำกับลบ มีไฟบอกสถานะครับนี่ รุ่นนี้ครับมันจะเป็นออโต้ เดี๋ยวลองเสียบให้เบิ่งด้วยครับ แกะก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งพร้อมแบตแล้วกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเบิ่งแบตเตอรี่กันครับ แบตเตอรี่กับแพ็คมาอย่างดีครับ เนี่ย แบตเท่าก่อนไงครับ ลูกค้าบอกว่าซื้อไปแล้วครับใส่ได้หมดขึ้นใส่แล้วใส่ได้หมดขึ้นครับ เออ มาเบิ่งทางนี้ครับสเปคก็คือ อันนี้ยี่ห้อครับอยากได้ยี่ห้อยังก็ติดเอายั่วซ่าอีหยังก็ได้ครับ บ่จำเป็นขอให้มันมีไฟครับ ขนาดก็คือสิบสองโวลต์สิบสองแอมป์ครับยี่สิบชั่วโมงเป็นว่า ครับสีแดงกับบวก สีน้ำเงินเป็นลบเนาะครับอันนี้แค่เป็นเป็นสีบอก มาเบิ่งครับที่นี่แนวชาร์จแบตใส่ยังไง อันนี้แนวชาร์จแบตมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับรุ่นนี้สามารถเช็คกระแสไฟได้ครับก่อน ก่อนนั้นสิชาร์จถึงสิอหย่าง เสียบนี่ เสียก่อนครับ รุ่นนี้ครับสามารถเช็คกระแสไฟได้ครับนี่ครับ นี่ ที่บอกว่าไฟเต็มบ่เต็มครับ อันนี้ก็คือแบตใบครับไฟเต็มส่วนวิธีชาร์จก็เขาเสียบขวดนี้แล้วครับเขาก็เสียบลงนี้เลยครับ ไฟสิแสดงสถานะครับนะครับ รุ่นนี้สิตัดเองครับพอเต็มเต็มร้อยนี่เต็มครับเต็มนี่คือตัด ส่วน อย่างมันอันนี้บ่ช็อตกันบ่เป็นหยังครับเนี่ย ช็อตไฟก็หายครับแต่ว่าเครื่องบ่เสียครับนี่ ขันเฮาเสียบช็อตกันทั้งที แล้วก็สิลองใส่ผิดขวดบ้างครับมันสิเฮ็ดงานบ่อันนี้ผมลองใส่ผิดขวดเนาะ
แล้วว่าโตสิไปใจอีซ้อนนั่นแหละ
ผิดขวดก็ แค่เตือนครับบ่ชาร์จบ่หยังครับ ผิดขวดมันก็สิบ่ชาร์จให้
บ่แม่นมันสิ
มันต้องถือขวางสิครับมันยังสิวิ่ง
เออ มาอยาก
นะครับ
ไปไปกันล่ะ
ที่นี่มาเบิ่งกันอันนี้ก็คือ
มันเกิดมันล้ม
แฟลชได้ครับเป็นของแซนดิสครับเนี่ย
มันก็ตรงแรง
ของผมให้สามสิบสองจิกไปเลยครับประกันสิ้นเน็กครับเนี่ยย่างดีเลยเนี่ย
ฮู้ว่า
ใส่ได้ทน
ไอ้ของนี่ล่ะ
นี่ผมถอดก่อนเนาะ
สิได้บ่ได้เฮาก็บ่ฮู้คือกันหรอก
ที่นี่มาเบิ่งวิธีใส่งานครับ บ่ต้อง ง่ายๆครับ นี่ครับสาย อันนี้ผมจะบกแกนี่เนาะ ก่อนอื่นเคียบคีบหัวแบกก่อนครับ บวกใส่บวกบวกใส่แดง ดำใส่ลบเนาะครับอันนี้สวิตช์เปิดปิด นี่อันนี้เปิดอยู่ครับ ที่นี่มา เสียบใส่ครับ อันนี้มัน สังเกตไฟแดงกระพริบครับนะ ไฟแดงสิกระพริบเนาะแสดงว่าพร้อมใส่งาน อันนี้มันค้นหาเองบ่เจอครับ ต่อไปก็เอา นอกจากไฟแดงกระพริบอยู่ เอาเสียบ แฟลชไดครับ นี่ไฟ ไฟกระพริบพี่น้องครับ แฟลชไดเสียบเลยครับ ดังทันทีครับ กดปุ่มกลางหยุดครับ กดปุ่มนี้แช่ไว้ครับ ลดเสียง กดปุ่มนี้เพิ่มเสียง ลางคนอยากปิดก็ปิดปุ่มนี้ก็ได้ครับ อืม เปิดกับปุ่มนี้ครับ อันปุ่มนี้สิมีเสียงไซเรนครับ รู้สึกว่าจะอัดเสียงได้แต่ว่าผมก็จำไม่ได้ว่าอันใดเนาะสมมักเอาไปใส่ใส่กีซ่อนก็ใส่แค่นี้ครับ ใส่งานง่ายๆครับ สำหรับคำแนะนำก็คือหลังจากไต่มาแล้วครับแนะนำให้ชาร์จแบต ไว้ครับแบตมันยังสิบ่เสียบ่หยังเนาะ นี่ครับใส่งานง่ายๆ ใส่ได้หมดคืนมาสั่นผมว่า เอา ลองมึงนะครับมันหมานทุกคนผู้ใดไปหาก็คอยมันหมาน